ไข่เลยครับ ครับไม่มีไข่นะครับ50 บาทครับ ขอบคุณมากครับ
ไปขายที่ไหนบ้างพ่อค้า
หลายที่เลยพี่
หลายที่เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม มาจากนครปฐมครับ
อุ้ย
ใช่
มาจากนู้นเลยเหรอ
ใช่ จริงๆพี่
โอ้โหสุดยอดเลย
ผมก็ขายโซนมหาชัยเป็นหลัก
อ๋อ
มหาชัยพระประแดงพี่
โซนทางด้านนู้นนะ
ใช่ครับ ถ้าที่เนี่ยผมที่เดียวเลย
2 วันหรือว่าวันเดียว
วันเดียวเลยครับ
วันศุกร์วันเดียว
ใช่
อ๋อ
มาวันเดียวเลยพี่ เพราะว่าที่อื่นผมมีที่ประจำอยู่แล้วครับ
ที่ไหนตลาดไหนบ้าง
พี่รู้จักมหาชัยวิลล่าไหม
อ๋อมหาชัยวิลล่าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เป็นนัดวันอาทิตย์วันเดียวพี่
มีนัดวันอาทิตย์วันเดียวนะ
ต้องครับ
อืม
จะเข้าส่วนใหญ่จะนัดละวันหมดเลยอาทิตย์ละวัน
อ๋อ อ๋อที่ละวันนะ ที่นี่ตลาดใหญ่นะคนเยอะนะ
ใช่ครับนัดที่นี่นัดใหญ่พี่
นัดใหญ่วันศุกร์วันอังคารก็ไม่เท่าไหร่นะ
วันอังคารไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อคนน้อย ชุดละ50 บาทนะพ่อค้านะ
50 บาทครับอันนี้ 60มีไข่ครับ
50 บาทนะ อันนี้60มีไข่
ใช่ครับ
โอ้50 บาทก็ได้เยอะนะได้เยอะนะ
ครับ เอาเป็นแบบไหนดีครับ เนื้อคนหนังนะครับ ขากิไส้ไม่เอา ก่อนได้เลยจ้าถุงละ50 บาทเลย
นึกว่าเรียบร้อยแล้วขาดแล้ว
ครับผม450ครับขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณมากครับ อ้าวเจอ อันไหนดีครับ นี้เลย
เอามาดูก่อนได้เลยพี่ขาหมูร้อนๆเลย ไปเลือกได้เลยครับ
อันไหนทำได้นะจ๊ะ
ได้ครับนี่เลยครับ ขอบคุณมากครับ
50 บาทเลยจ้าสั่งได้ทุกอย่างเลย
มีอะไรบ้างพ่อค้ามี
มีไส้ครับพี่ไส้ไข่ไอ้นี่ขาหน้าขาหลังพี่
ไส้ อ๋อ
แล้วก็มีขากิครับ
อ๋อ มีครบทุกอย่าง
มีครบทุกอย่างไหมก็ครบทุกอย่างครับพี่
ประเภท ครบ ทุกอย่างนะ
ใช่ครับ
โอเค50 บาทได้เยอะๆเลยนะ
ครับผม ก็ถือว่าครบใช่ไหมพี่
ครบครบครบ <laughs> วันหนึ่งใช้หมู เป็น100 โลไหมพี่
ก็
กว่า
แล้วแต่วันครับ
กว่าได้ไหม
แล้วแต่วันพี่ ก็ได้อยู่นะครับ
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน
โอ้ถ้าวันไหนดีๆก็100
บอก
กว่าโลด้วย
ได้อยู่ครับได้
โอ้โห
ถ้าอย่างนัดวันอาทิตย์ได้พี่
โอ้โห100 กว่าโลนี่ไม่ธรรมดา เขาค้าขายมานานหรือยัง ขายมากี่ปีแล้ว
ครับผมขายนะตัวผมเองครับน่าจะ10 กว่าปีได้แล้วครับ
อ๋อขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อเลยเหรอรุ่น
ใช่ครับผมขายตั้งแต่วัยรุ่นอายุ15พี่
เหรอ โอ้โห
แต่ทำเองอะเริ่มทำตอนอายุ20ครับ
เหรอ
ตอนนี้ เข้า30แล้วพี่
อืม
แต่เมื่อก่อนไม่ใช่ของผมผมเป็นลูกน้องเขา
อ๋อเมื่อก่อนเป็นลูกน้องเขานะ
ใช่ครับ เป็นลูกน้องแล้วเราก็มาทำเองครับ ทำเองตอน เป็นทหารพี่
อืม
ตอนเกณฑ์ทหารแล้วเรา ปลดมาแล้วเราก็มาทำ
ก็มาทำเลย
ใช่ครับ
โอ้
ทำได้ครับ อันไหนสั่งได้จ้า นี่ต้องทำเตรียมไว้พี่
อืมเดี๋ยวมันไม่ทันนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ยกไปเลยเท่าไหร่แบบนี้
อันละ40 บาทครับ
อ๋อ40 บาทนะครับแล้วแต่ขาใหญ่ๆอย่างนี้เหรอครับ
ขาใหญ่ต้องชั่งกิโลครับ
อ๋อชั่งกิโล
มีขาหน้าขาหลังครับพี่
อืม อ๋อ
อันนี้ประมาณ200
เอานี้ประมาณ200นะ
ใช่แต่ถ้าเนี้ย300บวก
เออมันใหญ่กว่ากันนะ
ใช่ใช่ครับขาหลังมันจะเนื้อเยอะเนื้อเยอะกว่าพี่
เออ เออ โอ้200ก็คุ้มแล้วนะเนื้อไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เยอะเลย
แต่อาจ จะดูแพงหน่อยแต่มัน
อืม
ก็ยังเนื้อเยอะพี่
ครับ
เพราะว่ามันยกขาครับ ถ้าซื้อสับแบ่งมันได้น้อยกว่าอยู่แล้ว
อ่า
ส่วนใหญ่จะเน้นขากิเป็นหลักพี่ เพราะว่าเราใส่ถุงเราต้องมีขากิ
อืม อืม
ลูกค้ามาใหม่ก็ เขาสั่งเนื้อหนังก็สั่งได้
อืม
จ๊อบแกมีถ้วยปะวะ
ตัวไม่มีเลยพี่
ไม่มีเหรอ
ใช่ ไม่มีเลย
ที่มีทั้งขาหมูนะครับคุณผู้ชมแล้ว
ก่อนได้นะ
นี่ก็
ขาหมูลิ้นหมูแซ่บลวก
กระเพาะหมูมีไส้หมูมีทุกอย่างเลยนะครับ
ครับผม
นี่ อันนี้ขีดเท่าไหร่นะพี่แบบนี้
อันนี้จะโล90 บาท
โล90 บาทอ๋อ
อันนี้จะโล130 บาท
โล 100อ๋อ
อันนี้จะเป็นกินได้เลยครับขีด25 บาท
ขีด25นะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็25หรือเปล่า
ใช่ครับสามถาดนี้25หมดเลย
อ๋อ เอานี่25 3อันนี้นะครับ แล้วนี้15 บาทอ๋อ
จะกินได้เลย
กินได้เลยนะครับ แล้วก็เรามีน้ำจิ้มให้เนาะ
ใช่ครับ
นี่คุณผู้ชม น่ากินมากครับต้มใหม่ๆเลยครับคุณผู้ชม
โอ้ขอบคุณมากครับพี่พิมพ์ใส่แก้วไว้ให้ด้วยเนี่ย
ครับผม50 60 จ้า
อร่อยเหมือนเดิม
สั่งได้นะเอาอะไรบอกได้เลย สั่งได้ทุกอย่างเลย ครับ 50 บาทนะได้เลย
50 บาท ยำไปเลยไหมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ยำไหมครับ
ครับ ขอบคุณครับ เอาไส้ด้วยเนื้อกับไส้นะพี่เนาะ50 บาทนะพี่50พอนะ เยอะไหมแต่ใส่ให้ดูพี่ไม่เยอะเท่าไหร่
เอามา100เลย
100เหรอ เอามาเลยจ้า ได้ผมมีแต่ผักกาดดองอย่างเดียวครับวันนี้ ไม่มีคะน้าเลย
ดูก่อนนะเลยพี่ร้อนเลย ไปเลยได้สั่งได้นะพี่